เช้าในวันหยุดยาววันแรงงานที่มีเวลาว่างอยู่3วัน2คืน ตอนแรกผมเองก็ไม่ได้คิดที่จะออกไปเที่ยวที่ไหน เพราะกลัวว่าคนจะเยอะ แต่แล้วไม่กี่วันก่อนที่จะถึงวันหยุด ผมเองก็คิดอยากจะลองขี่มอเตอร์ไซค์ไปให้สุดแผ่นดินตะวันออกดูบ้าง ซึ่งที่หมายของเราในทริปนี้ก็คือจังหวัดตราด ถ้าพูดถึงจังหวัดนี้ ส่วนมากก็จะนึกถึงเกาะช้างเป็นอันดับแรก ซึ่งผมเองเคยขับรถมาเที่ยวเกาะช้างในวันแรงงานแบบนี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ต้องรอคิวเรือที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ผมก็เลยอยากหาที่เที่ยวจังหวัดตราดในมุมมองใหม่ๆดูบ้าง และในวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดตราดแบบไม่ต้องขึ้นเกาะครับ
ทริปนี้คือ ไปตายอันดับหน้าเลยนะ
ทำไมนะอ๋อไม่ได้จอง
ไม่รู้ว่าจะไปไหน ไม่รู้ว่าจะพักที่ไหน แต่แค่รู้ว่าเดี๋ยว วันเนี้ย เราจะขี่ไป สุดเขตตะวันออกเลย แต่คือไม่ได้ plan อ่ะแค่คิดว่าจะไป
ขี่รถผ่านจังหวัดต่างๆทางภาคตะวันออก ผ่านจังหวัดจันทบุรีที่มีไฟแดงเยอะมากๆ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง ก็มาถึงป้ายสุดเขตแผ่นดินตะวันออกที่แหลมงอบจังหวัดตราด เรามาถึงตัวสุดเขตแดนตะวันออกนะครับ จังหวัดตราดนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันยังไม่สิ้นสุดพอนะ เดี๋ยวมันน่าจะมีจุดที่ ตะวันออกสุดมากกว่านี้ครับ มาถึงสุดแผ่นดินตะวันออกที่ตั้งใจไว้ตอนบ่ายโมง ซึ่งก็น่าจะเป็นป้ายสุดเขตประเทศไทยที่ใช้เวลาในการเดินทางน้อยที่สุด เมื่อบรรลุเป้าหมายเดียวที่ตั้งใจมาตั้งแต่บ้าน แต่ก็มีเวลาเหลือที่พวกเราเองก็ยังคิดไม่ตกว่าจะไปที่ไหนกันต่อ เราเลยแวะกินข้าวเที่ยงที่ร้านริมทะเลซีฟู้ดซึ่งอยู่ใกล้ๆกับประภาคาร และผมก็ได้พบกับที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวแนวใหม่สำหรับผม และที่นั่นก็คือชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว
ทางซ้ายมืดมากครับ ทางขวายังพอโปร่งอยู่ เขาใส่ชุดกันฝนวะเฮ้ย <laughs> ใจเย็นเพื่อน จะถึงแล้วอีก3 กิโล โอ้ยมันตกแล้วว่ะพี่ อีก1 กิโลพี่อึดใจไว้ครับ อย่าเพิ่งหนักอย่าเพิ่งหนัก มาแล้ว ไม่รอดจนได้นะ แต่ว่าข้างหน้ามันขาวๆพี่ผมว่ามันไม่หนักเท่าไหร่ ค่อยๆค่อยๆไประวังลื่นนะถนนมันค่อนข้างลื่น เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เอื้อเอื้อ ไปครับ น่าจะรู้ขวานะ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เอ๊ะเขาเขียนว่าสะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอเฮ้ยน่าจะ เออ แอบก่อนแล้วกัน คุยกับเขาก่อน เอื้อ <laughs> มากับฝนเลยเรา
มาถึงชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวแบบชุ่มฉ่ำยังไม่ทันจอดรถดี ก็มีเสียงทักทายจากกลุ่มแม่บ้านอย่างเป็นมิตร แล้วก็ได้พี่รถกับพี่นางที่ช่วยแนะนำโปรแกรมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวให้เราฟังครับ
ถ้าเป็นช่วงเย็นน่ะถ้าอากาศดีๆ ประมาณสัก4 โมงครึ่ง5 โมงนะพี่นางนะ ขากลับมาเนี่ยจะเจอนกเหยี่ยว
วันนี้แหละวันนี้แหละได้เจอนกเหยี่ยว
อยู่ตรงขาวๆนะ วันนี้ก็ได้เจอนัดกันแล้วใช่ไหม
ได้เจอนัดแล้ว
นัดกันแล้วด้วย
เอ้ยแล้วก็ระหว่างที่ไปดูป่าโกงกางอ่ะเราจะมี ที่เขาเลี้ยงหอยตะโกมอ่ะเราสามารถจอดเรือให้ ทานหอยสดๆได้เลย
อันนี้ก็คือสะพานวัดใจครับผม
เท่าที่ผมจำความได้ ผมไม่เคยเห็นป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้มาก่อน สองข้างทางของเส้นทางเดินเรือ มองเห็นแต่ความหนาแน่นของป่าชายเลน เหมือนลุงหล่อได้พาพวกผมหลุดเข้าไปในโลกของหนังผจญภัย ที่พร้อมที่จะมี monster ออกมาจากป่าได้ทุกเมื่อ ผมกับพี่เบิร์ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มค่ามากที่เราได้มาเยือนที่นี่ นั่งเรือกำลังเพลินๆ พวกเราก็มาถึงอุโมงค์ป่าโกงกาง ลุงหล่อเริ่มดับเครื่องยนต์ และปล่อยให้เรือค่อยๆไหลเข้าไปด้านในอุโมงค์ทำให้ผมได้ยินเสียงธรรมชาติชัดเจนมากยิ่งขึ้น เสียงใบไม้ที่กำลังพลิ้วไหวตามสายลม เสียงนกกาที่กำลังร้องต้อนรับผู้มาเยือน ต้นโกงกางที่น้ำลดจนเห็นราก ที่พอเห็นแล้ว ผมไม่สงสัยเลยว่ามันมีประโยชน์กับชายฝั่งมากแค่ไหน
ที่มันตายเป็นแอ่งๆพวกนี้เนี่ย ที่มันตายอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้ตายธรรมดาฟ้าผ่า
อ๋อ
ลุงหล่อกลับเรือเพราะน้ำตื้นเกินกว่าที่เรือจะผ่านไปได้ เห็นลุงหล่อคล่องแคล่วขนาดนี้ ปีนี้แกอายุ 76 แล้วนะ ลุงหล่อพาพวกผมออกจากอุโมงค์ต้นโกงกางเพื่อไปยังปากอ่าว ที่เป็นจุดลงเล่นน้ำและงมหอยปากเป็ด ระหว่างทางเราก็เริ่มเห็นนกเหยี่ยวกันบ้างแล้ว แต่ลุงหล่อบอกว่าใจเย็นไอ้หนุ่มเดี๋ยวยังมีให้เห็นอีกเยอะ
พี่เบิร์ต อ๋อ เหยี่ยวกับอินทรีต่างกันยังไงฮะ ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ออกมาสู่ปากอ่าว ผมมองเห็นเกาะช้างที่อยู่ตรงหน้า เหมือนมันอยู่ไม่ไกลมากนัก แต่ความงดงามของป่าชายเลนริมฝั่งบ้านน้ำเชี่ยว มันแย่งซีนเกาะช้างไปซะหมด สิ่งที่ผมเห็นมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ที่กว้างขวางจนไม่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดที่ไหน ผมขอให้ลุงหล่อช่วยหยุดเรือ และขอเสพบรรยากาศแสงแดดอ่อนๆยามเย็น และความสงบท่ามกลางสายน้ำแห่งนี้สักพัก เพราะไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ถึงเวลาที่เราจะต้องนั่งเรือย้อนกลับทางเดิม เพื่อไปชมไฮไลท์ที่ unseen อีกหนึ่งอย่างของที่นี่ เป็นช่วงเวลาที่เหยี่ยวแดงใกล้ออกหากิน เรือหลายๆลำกำลังมุ่งหน้าไปยังจุด standby เพื่อรอชมเหยี่ยว พวกเรานั่งรอกันอยู่พักใหญ่ โดนฝูงกาบินหลอกไปก็หลายฝูง พอถึงเวลา6 โมง เหยี่ยวที่หลบอยู่ในผืนป่า ต่างกรูกันเข้ามาโฉบกินอาหารเหนือผิวน้ำ เป็นภาพที่หาดูได้ยาก และคงมีเพียงไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ กลับมาที่วิสาหกิจชุมชน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้ว แม่ๆคงเห็นว่าไอ้สองคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาตั้งไกล ก็คงจะหิวกันแย่ เลยตะเตรียมอาหารให้เรากินเต็มโต๊ะ ราวกับว่าพวกเรามากันสัก 5-6 คน รสชาติอาหารที่ผมเพิ่งเคยได้กินที่นี่เป็นครั้งแรก แต่กลับเหมือนว่ามันเป็นรสชาติที่คุ้นเคย ที่ถูกแฝงมาด้วยความพิถีพิถันและความอบอุ่น เหมือนกับแม่ที่ทำกับข้าวให้เรากิน ผมพยายามสอบถามไปถึงค่าอาหารในมื้อนี้ แต่ไม่มีใครรับเงินผมไว้เลย คงมีแต่รอยยิ้มและคำขอบคุณจากพวกผมเท่านั้น ที่พวกเขาพร้อมที่จะน้อมรับมันไว้ พี่รถช่วยติดต่อโฮมสเตย์ป้ากันให้กับเราในค่ำคืนนี้ แล้วก็ได้นัดให้เราเจอป้ากันที่หน้าโรงพยาบาลแหลมงอบ
ใช่ประกันป่ะครับ ซอยนี้นะใช่ไหมครับ โอเคตามเข้าไปนะ ไปเลยพี่ตามไปเลย โอเค อ่าฮะก็น่าจะเป็นบ้านเขาแล้วก็มี ที่พัก ฮึบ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  จอดไหน ครับ
เดี๋ยวหนูจะไปเลือกของข้างล่าง
อ๋อได้ครับ
นี่มันเป็นโซนบ้านพัก
ตรงนี้คือบ้านพัก
เดี๋ยวหนูจะไปโฮมสเตย์ข้างล่างนะจ๊ะ
ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ <laughs> โอเคตรงนี้ดีกว่าพี่เบิร์ตเอาหน้าออกตรงนี้มาครับ อะไรนะ มาจากกรุงเทพจ้ะ เขาว่าอะไรนะ อ๋อยินดีต้อนรับ <laughs> สุดยอดน่ารักมากอะหมู่บ้านนี้คือไม่หลงรักไม่ได้แล้ว อ่ะเข้ามาเข้ามา
เช้าอ่ะหนูจะมีเวลาจะพาไปหาดทรายดำนะ
อ่า
ก็มีสุดแผ่นดินตะวันออกแต่ประกาศหนังสือพาไปดู
ครับ ครับผม
ความเป็นมาของน้ำเชี่ยวคือแบบน้ำเชี่ยวมันมาก่อนนะคลองมันเชี่ยวมากเลย น้ำมันเชี่ยวถึงขนาดว่าเรือวิ่งมาเนี่ยถ้าไม่ใช้เครื่องแรงอ่ะเรือแจวนั่นพลิกคว่ำได้เลย
อ๋อ
อันนี้ทางหลวงอ่ะทางราชการอ่ะเขาก็ มาทำ เขื่อนกั้นน้ำที่เขาละกำอ่ะน้ำก็เลยอยู่ในระดับนิ่ง มันเป็นสะพานวัดใจเนี่ย ต้องการให้เรือประมงมันสูงนะมีกระเสากระโดงอ่ะ
อ๋อเพราะว่า
จะได้วิ่งผ่านไปได้ไง
อ๋อเพราะว่าเรือประมงมันก็สูงอะด้วย
จ้ะ
เขาก็เลยต้องแล้วด้วยความแคบมันก็เลยต้องสูง
ใช่ใช่แล้วก็
<laughs>
ความสูงของเขาเนี่ย จะไปประมาณจากระดับน้ำถึงสะพานนะประมาณ6 ถึง 7 เมตร
อ๋อ
ตอนประกันช่วงแรกที่ไปเดินครั้งแรกอะไปได้เดินได้ครึ่งเอง
<laughs> ต้องพัก
มันสั่นนี่มันเลยอะ
เออน่ากลัวนะครับใช่
มันต้องนั่งเลยอะมันต้องนั่งเลยอะ
ยังไม่ได้ลองเดิน
มันไม่ไหวอะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปเพราะว่านัด
บอก ไป พี่นาง
พี่รถไว้
พี่รถ
กินข้าวเช้า
พี่รถก็คือหลานสะใภ้
อ๋อ
เป็นประธานกลุ่มเขาจะใจดีมากเขาจะเก่งมาก
โอ้ใจดีทุกคนเลยครับไป
คนกลุ่มนี้จะใจดีมาก
ไปคือแบบใจดีจนเกรงใจทำตัวไม่ถูก
คือว่า หนูจะบอกเลยนะคนน้ำเชี่ยวนะ
<laughs> ครับ
เหมือนว่าเรามาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราคือใครนะคือว่าแต่ก็เห็นแล้วนะเขาจะทักทันทีเลย
อืม
มาจากไหนกันคะมาเที่ยวน้ำเชี่ยวแล้วนู่นจะพานวัดใจนู่นที่อย่างนี้อย่างนี้ลงเรือไม่จ๊ะไป
อืม
เราเหมือนหน้าเราเหมือน จริงใจกับเจ้าบ้านดีๆอ่ะ
ครับ
เหมือนใครมาเราก็ส่งยิ้มก่อน
อืม
ต่างภาษาอิสลามเขาเรียกว่า เป็นการซอดาก็หมายถึงว่า เหมือนการทำทานให้กันนะเหมือนเราส่งยิ้มมาส่งยิ้มให้หนูสองคนเลยนะมันจะรู้สึกดีไหม
ครับ ครับ
ถ้าเราไปเจอชาวบ้านว่าโอ๊ะ
เจอก็
ไม่พูดไม่คุยไม่ยิ้มไม่เงี้ย มันจะความรู้สึกแรงมันจะมาเลยว่า เอ๊ะเจ้าของบ้านนี่มาเนี่ยเราจะมีความสุขไหมเนี่ย
ในเช้าวันนี้ผมตั้งใจมาเดินสำรวจชุมชน มาถึงได้ไม่นานฝนก็กระหน่ำเทลงมาอย่างหนัก ทำให้ผมติดฝนอยู่ที่นี่ แต่ทางชุมชนก็มีเตรียมสาธิตวิธีการทำขนมต่างๆให้กับคณะทัวร์พอดี ผมเลยได้รู้จักขนมแปลกๆ ที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษที่อพยพเข้ามาในบ้านน้ำเชี่ยว อย่างข้าวเกรียบยาหน้าที่หาทานได้แค่เฉพาะที่บ้านน้ำเชี่ยวเท่านั้น มีน้องคนหนึ่งบอกผมว่าถ้าหากพี่มาเที่ยวชุมชนแบบนี้ พี่จะไม่มีเวลาให้ท้องหิวเลยแหละ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ มีของกินมาให้กินตลอดไม่ขาดเลย พี่มรสุมชวนให้เรามาปล่อยปูที่ธนาคารปู เป็นแหล่งอนุบาลปูไข่นอกกระดองที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากๆ เพราะถ้าหากเรากินปูไข่นอกกระดองหนึ่งตัว เท่ากับเราทำให้ปูไม่ได้เกิดนับแสนตัว ฉะนั้นชาวประมงเขาจึงนำปูไข่ที่ได้มาอนุบาลไว้ที่นี่ ฝนยังคงตกอยู่ แต่ความแรงเริ่มแผ่วลง พวกเราตัดสินใจที่จะเดินลุยฝน เดินสำรวจรอบๆหมู่บ้าน ข้ามสะพานวัดใจที่เปรียบเสมือนดวงตาของหมู่บ้าน ระหว่างที่เดินข้าม มันก็มีเสียวๆอยู่นิดหน่อย เพราะพื้นไม้เปียกด้วย ผมเลยรีบเดินข้ามไป และไปยังมัสยิดอัลกุบรอ มัสยิดเก่าแก่กว่า 200 ปี ที่เวลาผมเข้ามาในมัสยิดทีไร ผมก็มักจะรู้สึกเกร็งๆ และทำตัวไม่ถูกทุกที ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวถือเป็นชุมชนมุสลิมที่แข็งแกร่ง แต่ที่นี่ก็ยังมีวัดน้ำเชี่ยว ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ เป็นชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันมาอย่างช้านาน การมาเที่ยวชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว เป็นการเที่ยวที่เหมือนกับการได้มาเที่ยวบ้านญาติในต่างจังหวัด ซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกได้คือ ในวันนี้เราอาจจะเป็นเพียงแค่นักท่องเที่ยว แต่ในวันหน้าเราคงกลายเป็นเหมือนญาติพี่น้อง ที่คงจะต้องหอบหิ้วของฝากมาเยี่ยมเยียนกัน เมื่อผ่านมายังที่แห่งนี้ มันอาจจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้ทำความรู้จักกัน แต่มันจะกลายเป็นความประทับใจที่ไม่อาจลืมเลือน ผมบอกลาพี่ๆที่บ้านน้ำเชี่ยวเพื่อไปทำภารกิจสุดท้ายที่ตั้งใจไว้ ถึงแม้อุปสรรคจะเป็นสายฝนที่ตกมาตลอดทั้งเส้นทาง แต่เป้าหมายที่เราจะไปให้สุดชายแดนแผ่นดินไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นรอยต่อแผ่นดินประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านที่เดียว ที่ผมกับพี่เบิร์ดยังไม่เคยมาถึง เส้นทางที่จะไปยังชายแดนบ้านหาดเล็ก เป็นเส้นทางที่มีถนนที่สวยงามมากอีกเส้นหนึ่ง เป็นถนนที่เลียบชายฝั่งทะเลยาวไกลหลายกิโลเมตร และด้วยการที่ถนนเส้นนี้เป็นเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา จุดนี้เองจึงเป็นส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทยที่มีความกว้างเพียง 450 เมตรเท่านั้น พวกเราขี่รถมาถึงสุดเขตชายแดนเท่าที่รถเราจะมาถึงได้ ผู้คนไม่คึกคักเหมือนที่คิดไว้ พรมแดนนี้เป็นด่านเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าซะมากกว่า ผมไม่เห็นมีป้ายสิ้นสุดเขตแดน มีแต่เขต No Man's Land ซึ่งเป็นจุดที่เว้นระยะของระหว่างสองประเทศ
ตอนนี้เราขี่มาถึงชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะครับ ข้างหลังเราที่เห็นเป็นสะพานยาวๆนี่คือกัมพูชาแล้วนะครับ นี่สิครับถึงจะเรียกว่าสุดเขตตะวันออกของจริง ใช่ไหมครับพี่เบิร์ต
ใช่ครับ
จากทริปที่คิดแค่ว่าจะไปให้สุดเขตประเทศไทยทางภาคตะวันออก ออกเดินทางแบบ The Plan is no plan เข้าสู่พื้นที่จังหวัดตราด เมืองที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แต่มีจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ผมตามหา นั่นก็คือชายแดนประเทศเพื่อนบ้านตัวสุดท้ายจากทั้งหมด 4 ชิ้น แต่นี่ก็คงจะเป็นเพียงเป้าหมายเล็กๆที่ผมตั้งใจไว้ แล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดในประเทศไทย ที่ผมยังไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึง ซึ่งมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกผมที่คงจะต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม ก้าวข้ามผ่านเส้นทางที่คุ้นเคย ตามหาการผจญภัยครั้งใหม่ให้กับชีวิต